เรียงร้อยข่าวสั้นบ้านราช ระหว่างวันเสาร์ที่ สอง ถึงวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง การประชุมปรับภูมิทัศน์การจัดพิพิธภัณฑ์งานพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ในวันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ ที่ห้องประชุมชั้นสองเฮือนศูนย์ศูนย์มีการประชุมหารือการสร้างพิพิธภัณฑ์ งานพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ มีท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ ทีมงานสร้างสถูปทีมงานเรือโคกใต้ดินเข้าร่วมประชุมพร้อมกันค่ะ ด้วยงานที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้สร้างไว้มีหลากหลายด้านที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ เป็นสิ่งที่เหมาะควรอย่างยิ่งที่จะจัดบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ให้เป็นที่ศึกษาสืบต่อไป ประวัติศาสตร์ชีวิตของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์จะอยู่ที่เรือโคกใต้ดิน ส่วนเรื่องงานสำคัญอื่นๆจะจัดที่เรือกระแชงลำอื่นๆที่ตั้งบริเวณใกล้เคียงกับเรือโคกใต้ดินค่ะ สอง บ้าน วัด โรงเรียน รวมใจส่งอาหารสู่แนวหน้า ในสัปดาห์นี้กองทัพธรรมมูลนิธิยังคงมีมติร่วมกันจัดส่งอาหารให้ผู้ประสบภัยชายแดนต่อเนื่องทั้งสัปดาห์ วันละสามเวลาค่ะ ยอดของอาหารชุดได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาหารหลักเป็นข้าวเหนียว ข้าวเจ้า และน้ำพริกอยู่ที่บ้านราช พวกเราทั้งชุมชนจึงผนึกกำลังกันอย่างเหนียวแน่น แบ่งเวลารับผิดชอบเป็นรอบๆทั้งนักบวช คนวัด ชาวชุมชน และนักเรียนสัมมาสิกขาค่ะ พวกเรากระจายตัวกันทำงานเป็นรอบดึกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของอีกวัน รอบเช้าก็จะอยู่ที่ช่วงเวลา สี่นาฬิกาถึง สิบนาฬิกาค่ะ ในช่วงบ่ายก็จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบต่างๆค่ะและนี่คือบรรยากาศการทำงานของบ้าน วัด โรงเรียน จากกองทัพธรรมสู่กองทัพไทยค่ะ สาม งานฝ่ายสงฆ์และสิกขมาตุแม้จะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่นักบวชต้องลงมาร่วมเป็นกองหนุนส่งอาหารให้แนวหน้า แต่ภารกิจสำคัญของท่านทั้งการแสดงธรรมในภาคค่ำ การประชุมสงฆ์และแม้แต่การดูแลสมณะอาพาธ หลวงตาสมณะผองไทย รัตนปุญโญ ท่านสมณะก็ไม่ได้ย่อหย่อนเลยค่ะ
ทำด
รวมถึงท่านสิกขมาตุที่ร่วมกันเอาภาระและอยู่เป็นหลักให้ปรึกษางานสำคัญได้ตลอดเวลาค่ะ
เปิดไฟแล้วบอก เปิดไฟแล้วบอก ยูมาใกล้ๆนี่ล่ะ
สี่ เส้นทางของบริจาคสู่แนวหน้าและศูนย์อพยพ ในตลอดสัปดาห์มีผู้มาร่วมบริจาคของเพื่อส่งแนวหน้าทั้งวัตถุดิบต่างๆ ทั้งอาหารแห้งเวชภัณฑ์และของใช้จำเป็นที่ศูนย์รับบริจาคบ้านราชธานีอโศก
มั่นใจครับ ของนี้ไปถึงแนวหน้าแน่นอนครับผม
แม้เราคิดชีวิตคนกลไกในร่างนั้นเป็นประเทศใส ทั้งชีวิตร่างกายเทียบร้อยดังแดนประเทศ
บางศูนย์ได้จัดส่งไปยังแนวหน้าและบางส่วนได้จัดแบ่งไปยังศูนย์พักพิงตามที่เห็นสมควรค่ะ
ถนอมและเฝ้าเชิดชูสุดชีวิตจบจิรการ
ห้า ผลิตภัณฑ์ชุมชน งานเลี้ยงไข่ผำในชุมชนมีการพัฒนาของงานขึ้นเรื่อยๆ ผำจึงไม่ใช่เป็นเพียงอาหารในครัวบ้านราชอย่างเดียว มีการแปรรูปเป็นอาหารหลายรูปแบบ มีคนมาดูงานขอแบ่งปันความรู้อยู่ไม่ขาดสาย ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีคนจากในเมืองอุบล ติดต่อขอแบ่งปันประสบการณ์การดูแลผำจากท่านสมณะเด่นตะวันนรวิโร ท่านได้เมตตาไปให้คำแนะนำทันทีที่บ่อผำข้างเรือโบสถ์ค่ะ ด้านผักชยา ผักพื้นบ้านปลูกง่ายที่บ้านราช หลังการแปรรูปเป็นสินค้าใบชยาอบเกลือ ในวันพุธที่ หก สิงหาคม หมอแผนไทยบ้านราชได้คิดดวงวงศาและแกล่นกันทิพย์แก้วดี เป็นตัวแทนของสถานที่ผลิตอาหารสหกรณ์การเกษตรคนของแผ่นดินจำกัดเข้ารับรางวัล อย. Quality Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นประเภทส่งเสริมฐานรากใบชยาอบเกลือค่ะ หก งานกสิกรรมขุดมันเทศและเก็บฝักบัว มันเทศที่ทีมกสิกรรมได้ปลูกไว้ที่ริมมูลเมื่อสามเดือนผ่านมา ได้เวลาเก็บผลผลิตแล้วค่ะ ในเช้าวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคมได้เริ่มขุดข้าวลงครัวกลางแล้ว ในขณะเดียวกันพันบัวที่นำมาจากอำนาจเจริญ ปลูกไว้ที่นาคำยอดตอนนี้ออกฝักให้ได้เก็บแล้วค่ะ
ว้าว
เจ็ด ในเวลาเที่ยงตรงของวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา อาสร้างบุญได้ขับรถหกล้อไปส่งพี่น้องชาวศีรษะอโศก ยี่สิบ กว่าคนที่หนีภัยในเหตุการณ์ปะทะตามชายแดนไทยกัมพูชามาพักพิงที่บ้านราชกลับชุมชนค่ะ
เลิกคนทิ้งสินบน แข่งคนจนคนรวยช่วยช่วยกันแบ่งปันน้ำใจ
มาจากศีรษะ
เออถือนี่ไม่ไม่
ไม่บ่นี่
ไม่
อ่า
มาจากศีรษะ
อ่า
แม่ลบลูกปืนอันเขมรมา
อ๋อมากะ
แม่เลยมาพ่นอยู่ <laughs> มาโพอยู่อันมันลาด เออกันเลี้ยง พ่อท่านนี่ละเพิ่นให้เฮาสามัคคีกัน อยู่ไสก็เป็นลูกพ่อเดียวกันคือเก่า
ยายสมคิดค่ะ แม่สมคิด
จ้า
ค่ะ
ค่ะ มาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ มาได้พักที่บ้านอะไรนะไหนหนังสือ อยู่ที่นี่ ก็ได้มานอนที่นี่ค่ะ
ค่ะ เจ้าของบ้านเนี่ยอยากฟังเพลงอะค่ะ
เจ้าของบ้านอยากฟังเพลงเพลงอะไรเนาะ
อ่า เพลงที่แม่ร้องเมื่อกี้นะคะ อ่า เราหนึ่ง สอง สาม
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด
แปด อัปเดตการปรับภูมิทัศน์หน้าเฮือนศูนย์ศูนย์ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมางานปรับภูมิทัศน์หน้าเฮือนศูนย์ศูนย์มีต่อเนื่องค่ะ ศิลปินพลังจิต พลังศิลป์คชสารทองได้เพิ่มที่นั่งพักผ่อนเพิ่มเติม ตอนนี้มีจิตอาสาที่ทำความสะอาดเพิ่มเติมคือ ท่านสมณะแด่ธรรมธรรมรักขิโตค่ะ
โอ้แข็งแรงเว้ย
ไม่แข็งเลยครับ รู้สึกปวดเอวเลยอะ
เอาเอาเลยคู่กันเลยตั้งคู่กันเลย
และยังมีแม่ไข่ขาวเสริมศีลแสงเนตรที่ขอลางานอื่นๆมาประจำอยู่หน้าเฮือนศูนย์ศูนย์กวาดใบไม้ทุกเช้า ทั้งหมดคือภาพรวมของบ้านราชเมืองเรือในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ